หากคุณกำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่ตอบโจทย์ทั้งการเล่นเกมและการทำงาน ASUS TUF Gaming A15 รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดและราคาถูกที่สุดครับ ด้วยสเปคที่แรงลื่นพร้อมตอบสนองทุกการใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ ออกแบบเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะไม่ว่าคุณจะเป็นเกมเมอร์สายแข่งขัน หรือทำงานที่ต้องการความเร็วก็ตอบโจทย์อย่างที่พูดมาทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสเปครุ่นนี้กันครับ สเปคแรงจัดเต็มในทุกการใช้งานมาพร้อมกับ AMD Ryzen 5 7435HH หน่วยประมวลผลที่ให้ประสิทธิภาพสูง ตอบสนองการใช้งานได้รวดเร็ว และแรมติดมา 8 GB DDR5 บัส 4800 น้อยไปหน่อยต้องอัปเกรดหรือถอด 8 GB ออกแล้วซื้อ 16x16 มาใส่เลยครับ ซึ่งสามารถอัปเกรดได้สูงสุด 64 GB นอกจากนี้ยังมี SSD 512 GB เป็นแบบ PCIe 4.0 ที่ให้การเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถรองรับการอัปเกรดได้อีก 1 สล็อตเผื่อโหลดเกมไม่พอนะครับ กราฟิกแรงเล่นเกมลื่นไหลสำหรับสายเกมมิ่งไม่ต้องกังวลเรื่องของ frame rate ตก เพราะเครื่องนี้มาพร้อมกับ NVIDIA GeForce RTX 2050 ขนาด 4 GB GDDR6 ซึ่งรองรับเทคโนโลยี Ray Tracing ทำให้ภาพสวยสมจริง และสามารถเล่นเกมยอดนิยมได้อย่างสบาย นอกจากนี้จอแสดงผลขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS มีค่า refresh rate อยู่ที่ 144 Hz ยังช่วยให้ภาพเคลื่อนไหว smooth ให้คุณเพลิดเพลินไปกับการเล่นเกมแบบเต็มอรรถรส ดีไซน์ทนทานพร้อมลุยไปทุกที่ตัวเครื่องของ ASUS TUF Gaming A15 ถูกออกแบบมาให้แข็งแกร่งทนทาน และยังมีระบบระบายความร้อนที่ดีเยี่ยม ไม่ต้องห่วงว่าเครื่องจะร้อนเกินไปในขณะใช้งานหนัก แป้นพิมพ์แบบ RGB Backlit เพิ่มความโดดเด่นและให้ความรู้สึกในการพิมพ์ที่ดีขึ้นเหมาะสำหรับการเล่นเกมและการทำงานในที่มืดครับ ระบบปฏิบัติการและการรับประกันของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ Windows 11 Home พร้อมใช้งานได้ทันทีอีกทั้งยังมีการรับประกัน 2 ปีแบบ On-Site Service บริการซ่อมถึงบ้านช่วยให้คุณอุ่นใจตลอดการใช้งานครับ จุดเด่นของ ASUS TUF Gaming A15 เป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่มีประสิทธิภาพสูงครับผมคุ้มค่ากับราคาด้วยขุมพลังจาก Ryzen 7 และการ์ดจอ RTX 2050 ที่รองรับการเล่นเกมได้อย่างไหลลื่น จอ 144 Hz ที่ให้ภาพคมชัด ระบบระบายความร้อนที่ดี และดีไซน์ที่แข็งแกร่ง และนี่ก็คือตัวเลือกที่เหมาะสำหรับเกมเมอร์และผู้ใช้ที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่แรงทนและคุ้มค่าที่สุดในราคาระดับเดียวกันครับ และส่วนของราคากลางรุ่นนี้อยู่ที่ 23,990 บาท บางร้านอาจจะมีลดหรือจัดโปรโมชั่น ผมจะแปะลิงก์พร้อมกับสเปคไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ